กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเกมด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมเอ่อ Super Soccer หรือว่าเอ่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว อะไรนักเตะเสื้อเสื้อหลินยี่เออใช่ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แล้วเกมนี้มันเป็นอารมณ์แบบนักเตะเซี่ยวหลินยี่อ่ะคือนักเตะแม่งมีพลังไอ้เหี้ยไม่ธรรมดา นักเตะต่างดาวแข่งกันเราเลือก อันนี้มันให้เราเลือกประเทศเหรอเราเลือกอะไรดีอ่ะเล่นเป็นบราซิลไหมทีมรักผมเลยบราซิล แล้วก็เจอกับบราซิลเจอกับเจอกับอะไรเนี่ย อะไรก็เอามาครับจังหวะนี้โอ้นี่ไงมันมีท่าด้วยเนี่ย Canary Shot กับ Jungle Divide อะไรไม่รู้เนี่ย เออ เลือกเลือกเลือกอืมเออเราเจอกับอะไรดีวะไอ้คิดหนักว่ะเอานี้แล้วกัน อันนี้เลือกอะไรเนี่ย เลือกความยากเหรอเลือกเวลาแมตช์สิบนาที เลือกกลางคืนนะครับผม อันนี้เลือกสภาพอากาศเอาเป็นฝนตกนะจ๊ะ แล้วก็ yes sir ไปลุยกันเลย ผมไม่รู้เล่นไง ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกันวะโอ้บรรยากาศฝนตกนะครับผมเอ่อสนามนะลาลิก้าศึกบราซิลเจอกับตุรกีนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ฝนตกมาก นักเตะบราซิลได้ออกมาแล้ว ฝั่งนักเตะบราซิลนี่ไม่มีเนย์ม่าร์นะครับ มีแต่เนเมอร์ ดูดิ ภาพระดับ โฟร์ เค เฮียโอ้โห แล้วกรรมการคนจีนเหรอวะเนี่ย เล่นไงอ่ะ อ้าว กดสี่เหลี่ยม โอ้ กดยิง โอ้ ไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมได้ตั้งตัวก่อน เฮ้ยเฮ้ยพี่ชายวิ่งไปไหนอ่ะ เอากด Q สไลด์อ๋อ กดสามเหลี่ยมเปลี่ยนตัว เฮ้ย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 เฮียอะไรนะเว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายให้ผม โอ้โว้โว้โว้พี่ชายใจเย็น พี่ชาย เฮ้ย โอเค กดส่งอะไรอ่ะ กดส่ง X โอเค เฮ้ย นี่ไงกดวิ่ง อ้าว ส่ง โอ้โห ไม่ทัน ฮึบ เอาสไลด์ไม่โดนอีก ฮึบ โอ้โห เอาอีกแล้ว มันไม่ธรรมดาจริงว่ะ มองออกไป สวย โอเค กระชากครับจังหวะนี้ ส่งขึ้นบน ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ฮึบ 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 ส่งเข้ากลาง เอ้า ส่งให้ใครอ่ะ เอาสวย โอ้ มัน เฮ้ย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 เออสไลด์ สไลด์ โอ้เชี่ย กองหลังอย่าปล่อยหลุด อืม สวยเพื่อน ไปแล้วครับจังหวะนี้ ต้องใช้ท่าไม่ตายสักหน่อยแล้ว เฮ้ย ส่ง สวย ฮึบ ฮึบ ยิง ปั๊มโอ้ไม่เข้าไอ้เหี้ยมันใช้ท่าไงวะเนี่ย อ๋อ กูส่งให้ใครอ่ะ เอาออกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย อันนี้โกเตะนะครับผม อ๋อ กดใช้ท่า โอเค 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 อืม แป๊บนึงเดี๋ยวผมโชว์ อืม เฮ้ย ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้กำลังจะออกท่าเลยนี่ เฮ้ย เอาแน่สวยเพื่อน บ่งไป ส่งไป เฮ้ย เอา เอา สวย ยิง ยิงสิ ไอ้ซาดได้บอลอยู่ ได้บอลอยู่ สวยเลย ปั่นซ้าย โอ้ my god ส่ง อย่าเพิ่งท้อ ส่งติดอีก โอ้โห เย็ดเค สไลด์ สวย นึกว่าบอลเถื่อน ส่งขึ้นไป โอ้ ส่งให้ใครนะเฮ้ย นักเตะไม่ไหวว่ะ เฮ้ย อ้าว สวย อ้าว ไม่สวยแล้ว เอาเอาเอาส่งมั่วเลยทีนี้ โอเค มาแล้วครับ จังหวะนี้ ยิง โอ้โห ยิง โอ้ ยิง โอ้โห มึงเลี้ยงออกทำไมล่ะโอ้ อยู่หน้าประตูมึงไม่ยิงวะเฮ้ย รับรับรับอืม สวยเพื่อน เฮ้ย สไลด์ สไลด์ เอาฟาว เอามีฟาวด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ ใบแดงด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ มันถึงขั้นต้องใบแดงเลยเหรอพี่ชายสิบต่อสิบเอ็ดครับ อืม ต่อให้ มา ใครเนี่ย อาร์ไนเปล่าโรนันดี้โรนันดี้ สวยโรนันดี้ โรนันดี้กูไปแล้ว โอ้โห ไม่ทันไอ้เหี้ย สวย ส่งขึ้นบนครับ จังหวะนี้ ส่ง ส่งเข้าล่าง อู้ไม่ถึง โอ้ ลูกเดียวมันยิงยากเทวะ เอาละ จังหวะนี้ ปุ้ม ออกเฉยเลย ไอ้เหี้ยเก็บทำไม่ตายมาตั้งนาน โอ้สไลด์ไม่ได้ เดี๋ยวฟาว โอเค ส่ง ส่งสิ นั่นแหละสวย มาแล้ว กระชากไป สวย ยิง อู้ อู้ มาแล้ว จังหวะนี้ ส่งให้ตัวเอง โอ้ ไม่ได้โชว์สเต็ปแซมบ้าเลยเว้ย กระชากมาแล้วครับ จังหวะนี้ ปั่นโค้งๆอืมโอ้โหหนึ่งศูนย์ มาว่ะสิบต่อสิบเอ็ดอืม จังหวะนี้อืมยิงธรรมดาเสือกเข้าเฮ้ยยิงใช้ถ้าไม่ตายไม่เข้า เฮ้ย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 อะไรอ่ะ แมงป่องคิก ท่าเฮียอะไรวะน่ะ เอ้า มันหลบหมดเลย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เข้าเฉยเลย โอ้กูทำมาตั้งนาน ไอ้เหี้ย ส่งยาวไป โอ้ ส่งยาวให้ใครอ่ะ โอ้เชี่ย อืม ไปเว้ย ไปเว้ย บน ส่งเข้ากลาง ส่งกลับมา สวย ยิง โอ้โห เต็มมือประตู ผมต้องเรียกสแตนออกมาแล้ว อืม เอาแล้ว มันเอากูอีกแล้ว แมงป่องคิก แมงป่องคิก โอ้เชี่ย เอาวิ่งเลย เอาเรียบร้อยกูเฮ้ย ออฟไซด์โอ้ย อย่าอย่าอย่าเปิดเลยครับ โรมิโอ โรนโรนันดี้ <laughs> ไอ้เหี้ยนักเตะชื่อโรนันดี้ โคตรเท่ รอผมก่อนพี่ชาย สไลด์แม่งเลย อืม เอาฟาวอีกแล้ว ได้ใบอะไรอ่ะ เออ ได้ใบเหลือง โอเค มงออกไป ส่งไปครับ จังหวะนี้กระชาก กระชากมาแล้ว ส่งเข้าบน ปั๊บ เฮ้ย ส่งให้ใครอ่ะ เอาเฮีย เอาอีกแล้วเฮ้ย ใช้บ่อยแท้วะ เอาแล้ว เต็มตีน โอ้โห เก็บมาตั้งนาน ไอ้สัตว์ แย่ง แย่ง จังหวะนี้ต้องแย่ง สวย เอาโดนแย่งคืน เอาหมดเวลาเฮียแพ้ โอ้โห ไม่ใช่เสมอคอหนึ่งหนึ่ง หมดครึ่งแรกครับ เฮ้ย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 พี่ชาย มาแล้ว สวยฮึบฮึบฮึบเอาเอาเอาหลบแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้เชี่ย มันทำไม โอ้โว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 ้นักเตะอียิปต์ว่ะ นี่แน่ เอาเอาเอาลุกขึ้นไปแย่งบอลเขาสิ เฮ้ย มงออกไป สวย อ้าว โดนสเต็ปหลอก โอ้โห เย้ย ยากแท้วะ อืม ขอ สวย ไปแล้ว แซมบ้า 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 เปโด ข้างเด็ก เรียบร้อยครับ โอ้โหไซด์โค้งไม่เข้า โอ้ ส่งเข้าไป โอ้มึงส่งให้ใครอ่ะ เอาอีกแล้ว ให้มันใช้ท่าแบบนั้นได้วะ ไอ้เชี่ย โอ้ โอ้ นักเตะกูอื่น โอ้โห แค่นี้ประตูรับไม่ได้ ไอ้ยาโอ้ ส่งไม่ โอ้ ส่งให้ใครอ่ะ เฮ้ยเอารั่วเลยครับทีนี้ เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยจะง้างแล้วอ่ะ จงออกมาปั๊ม ปั๊ม มามาเฮียไม่มีท่าไม่มีเฮียอะไรเลยแย่งเว้ยเข้าไปแย่งหน่อยเว้ยวัยรุ่นโอ้ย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 เอาอีกแล้ว โอ้มันใช้ดีแท้วะ เอามัน <laughs> โอ้ไอ้เฮียมันมันเลี่ยงออกไปเลยอ่ะจอนนี่มือปรับ ฮึบ ฮึบสวย โอ้โหโดนว่ะขอเถอะครับพี่ชายโอ้ยวิ่งไปไหนวะ โอ้ยเอาแล้วท่ายากอีกแล้วอยาอยาอยา เออส่งยาวไปสวย เออจังหวะนี้กระชากวิ่งด้วยความเร็วแสง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วเต็มตีนโอ้ นี่กูมีท่าเดียวหรือวะเนี่ยสวย โอ้มึงยิงหรือว่ามึงส่งวะนะเฮ้ย มันวิ่งโอ้โหมันวิ่งผ่านกูไปเลย ไอ้ยะนี่ ไปครับจังหวะนี้ไม่รอแล้ว ใส่มันตั้งแต่ตรงนี้ โอ้มึงยิงไปให้ใครอ่ะโอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นเอ้ยลูกเมื่อกี้คืออะไรยังไงโอ้เป็นการส่งให้เพื่อนแล้วก็โอ้ ว้าวเฮ้ยมันวิ่งไปไหนวะเฮ้ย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 ใจเย็น my friend อืม ส่งมา ไปเว้ย โอ้โหมึงหลบไม่ได้วะ มันเออหรือมันยังไงเนี่ยสวยเพื่อน ไปแล้ว ฮึบ ฮึบ ยิบ ยิง เอออู้ มาแล้ว โรมิโอ ที่ไม่ใช่ชื่ออาหารแมวโอ้โหสี่สี่สองว่ะสไลด์เลยสิบต่อขนาดฟาวอีกแล้วโอ้โห เอ้า โอ้โดนเหลืองสองเหลือเก้าคนจากสิบเอ็ดคนไอ้เหี้ยแมงเคลียร์บอลเคลียร์บอลออกไปสิเออเคลียร์ให้เขาอีก เออ สวยเพื่อนไปเว้ยอืมอืมกระชากสี่คูณร้อยโอเค ไปหนุ่มโอ้มึงส่งให้ใครนะเฮ้ยโอ้โหมึงไม่ส่งสักทีวะอือแต่ละคนไอ้เหี้ย ลื่น โอ้ชิต กรุงโรมโอ้เหลือแปดแล้วกูโอ้ย <laughs> ยังเหลือเก้าอยู่ครับ โอ้ โอ้ต้องเข้าทำเกมโอ้วิ่งวิ่งเลยเอ้าเลยหมดเลยเฮ้ยมันหลบหมดเลยอย่าอย่าอย่า อืม อย่ามาใช้แซมบ้าใส่บราซิลสิเฮ้ยโอ้มาแล้วเฮ้ยโอ้โหแม่งวิ่งโคตรเร็วเออ โอ้ สวยเพื่อนไปเว้ย ส่งขึ้นบนสวย โอ้เลยสวยเรียบร้อย ยิง มึงส่งให้ใคร ไอ้เฮีย มีอะไรแบบนี้ด้วยเว้ยเอออู้เต็มประตู อ้าวหมดเวลาชนะเว้ยบราซิลแม่งท่าน้อยจัดเลยวะ แย่วะมี International League ด้วยวะเฮ้ยยะเรื่องจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวเราลองดู World Tournament นะแข่งระดับโลกเล่นใหม่หมดเลย เราไม่มี save โอ้เลือกทีมได้ท่าแม่งเยอะชิบหายเลยวะท่า <laughs> ท่า Soul Tower ลองเล่นญี่ปุ่นไหมซามูไรเบดโอ้ท่าซามูไรเหรอโอ้เท่น่าดูมาแล้วญี่ปุ่นปะทะเยอรมนีเฮ้ยมาแล้วครับซามูไรทั้งหลายที่ผันตัวมาเตะบอลเออได้อยู่ได้อยู่ปุ๊บ ไอตัวเอสนั่นคืออะไรวะเอาเอาเอา เฮ้ยส่งให้ใครนะเอาสวยเลยทีนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้หายตัว ยิงเออ เฮ้ยโทนาโดแดนมงสวยเพื่อนอ้าวอ้าวมงมงยาวเลยทีนี้ อืมโอ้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  โดนเสียบครับ โอ้ นี่แน่ มาแล้ว โอ้ยหนอเอาดักบอลได้เอาดักไม่ได้แล้ว โอ้ดิซิต เออคาถาเรียกลมคาถาเรียกลม เออ เฮ้ย skill เรียกลมเฮ้ยกูเรียกลมนะเฮ้ยกูเรียกลมไปทางไหนอ่ะ อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูดู ไอ้เหี้ย what กูลองยิงเลยแล้วกัน อืม อ๋อ <laughs> เอ้ลูกบอล <laughs> เออลูกบอลกลับไปที่เดิมเออวิชาเรียกลมเหรอ เอ้ยเอา ขอแล้วกันพี่ชายเฮ้ย กัปตันมาแล้วซือบาสะ ส่งไปสวยตึ๊ดตึ๊ด ยิงโอ้โห โอ้โอ้โอ้ท่าเฮียอะไรนะอ้าวสวย ไปแล้วครับทอร์นาโด พุ่งไปเลย ไปแล้วไปแล้วจะชากหลบเป็นไงเต็มตีน เออ ยิง เออโอ้ยังไม่เข้าอีก โอ้ พระเจ้าเปิดข้างว่ะเปิดไงเนี่ย เปิดไม่เป็นเว้ย อือ เฮ้ยมึงเปิดแล้ววะเนี่ย โอ้ยเฮ้ยสวยเต็มตีนโอ้โหยิงยากยิงเย็นแท้วะ เออเอาชิบหาย โอ้ยใบเหลืองอยู่ แชทเอ่อท่านผู้ชมดูคาถาลมคาถาลมอ้าว ลมพัดไปทางฝั่งนั้นน่ะดิร้องเลยไปแล้วไม่อยู่แล้ว เจอคาถาลมเข้าไป โอ้โหยิง ยิงให้ใครไม่รู้มาแล้ว เออโอ้ยิงแรงจัดเชี่ย อืมเอาบอล <laughs> เตะบอลแต่แม่งบอลบินกลับมาที่เดิม วันนี้เปิดไม่ได้แน่เลยวะส่งไปส่งให้ใครส่งให้เขาเพื่อ โอ้พระสงฆ์ เออเอาปั่นโค้งๆปัง ประตูเหี้ยอะไรวะเนี่ย เหนียวเกินไปแล้วพี่ชาย โอ้โหโอ้โหเพิ่งแย่งมาได้ อืม มง มา ปั่นโค้งๆโอ้โห ปั่นโค้งๆโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมบอลมันไปไกลขนาดนั้นวะ เออ เออ มาแล้ว เออ โอ้ ประตูเหี้ยอะไรเนี่ย ต้องเจอคาถาลมหน่อยเว้ย คาถาลม ทอร์นาโดวิ อ้าว เต็มตีน โอ้โหประตูเหี้ยอะไรเนี่ย ทอร์นาโดวู้เอา กำลังจะทอร์นาโดเลยเชี่ย นี่ เอ้ยสักทีเถอะวะเฮ้ย ยิงยากแท้วะ โอ้ my god อืม เออยังโดนสกัดได้อีกเหี้ยนี่อ๋ออ๋ออ๋อโว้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  อ้าว ต้องเจอคาถาลมนี่ เอาเอาเอายังไงครับ สวยเลย ฮึบ ยิง โอ้โหโคตรแรง แต่บ่เข้าอ๋อ บอลลอยกลับไปที่ประตู โอ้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 สวยสวยมง โอ้โหมงมงไม่ได้อีก ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้ อืม ส่งไป ยิง เออสักทีเว้ยแม่งเอ้ยยิงมาตั้งนาน ขอบอลหน่อยครับ โอเค เอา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 ชากชากกระชาก เดี๋ยวผมใช้วิชาทอร์นาโดหลบประตู อืมทอร์นาโดหลบประตูหลบหมดทุกอย่าง เอามันหลบไม่ได้วะเฮ้ยหมดครึ่งแรกครับ ได้มาสกอร์เดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันพุ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเข้ามางั้นวะ สวย โอ้มันยังไม่ได้พลิกตัวเลย เอา เอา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 อุ้ยอุ้ยสเต็ปเท้าไฟ เอ้ย อืมสเต็ปโกดไรเดอร์เตะบอลหรือเปล่า นี่ มาป่ะ อืม เออ โอ้ ส่งไม่ทัน ซูเปอร์ วิ่งเลย เชี่ย เปลี่ยนตัวมา โอ้ เจอสเต็ปเท้าไฟ เอาเรียบร้อยหลุดเดียว โอ้โห โอ้ประตูโอ้ทุทุทุประตูกู ประตู ประตูอื่นบอล มา ซูเปอร์โซเยอร์มาแล้ว โอ้ยเนาะจังหวะนี้ อืม ส่งเข้ามานี่ โอ้ส่งผิด ไอ้เหี้ย โอ้ my god โว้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  โว้โว้ โอ้โห นักเตะอื่นอ้าว สวย ท่าเหี้ยอะไรเนี่ย อู้ซัดเลย โอ้ โอ้ my god โอ้ shit โอ้โทโทโทเจอสเต็ปเท้าไฟ อืม อืม กินนิ่มเกินไป กระชากไปแล้ว ทำไมกองหน้ากูไม่วิ่งวะ โอ้โห กองหน้าขี้เกียจนี่วะ อ้าว สวยเลยงานนี้ ทอร์นาโด ไปเลยครับอ่าน อ้าว หลุด โอ้โห หลุดมาหน้าประตู มึงยิงช้าแท้วะ มงออกไป สวยเพื่อน เออ โอเค let's go ทอร์นาโด ฟี โอโดนเฉย อืมควักซามูไรในกระเป๋าออกมาสิพี่ชาย ได้เวลาของนัก นักดาบ โอ้โดนอีกแล้วมง เฮ้ยได้บอลเรื่อยๆเว้ย สวย อือ เอ้าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มีคนเตะเข้าประตูตัวเองเหรอ เกมโอ้ยส่งติดเหยียดแม่นี่โอ้ยเฮ้ยกัปตันผมโดนหลอกเฮ้ย สวยส่งไปได้เวลากัปตันโชว์แล้วโอ้โห ขอกัปตันโชว์หน่อยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 สเต็ปเท้าไฟอีกแล้ว อ๋อ เฮ้ยมาครับได้เวลาของกัปตันแล้ว โอ้โหกัปตันกูแม่งไม่มีประโยชน์เลยโอ้เท้าไฟอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าไม่ตายของกัปตันแล้วนะเนี่ย อ่าให้กัปตันได้ใช้บ้างเถอะวะ โอเคกัปตันรีบวิ่งมากัปตัน กัปตันกูไปไหนวะ เอ้ยนี่ไง ฮึบ ฮึบ เออมันยิงไปไหนอ่ะ ฮะ มันจะมันเป็นยังไงวะอาการกูงงเว้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โห เกมเฮียนี่กูทำกูเป็นโปลิโอมงสวยครับ โอเคคาถาหายตัว มังหืมเอาโดนอีกเหมือนเดิมเพื่อแล้วมันจะมี skill ไว้ทำเพื่ออะไรล่ะ ไม่เข้าใจไอ้ซัดไปไหนเฮ้ย ไปไหน อ้าว กัปตันลุยเดี่ยวครับ โอ้ กัปตัน กับตัวหัวคันกับตัวเออ โอ้โหกรรมการครับไอเชนี่พกไฟแช็กลงสนามโอ้โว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  ใจเย็น my friend ไปแล้วเราหม่งไม่ได้ด้วย โอเคสวย กัปตัน เอามึงส่งให้ใครน่ะเอาสวย เฮ้ยมันเล็งไปไหนวะโอ้โหกูงงเว้ยเฮ้ยเกมหัวขวดกูเล็งไปอีกด้านหนึ่งแม่งไปอีกด้านหนึ่งไม่เข้าใจวะแก้มือหน่อยสิรอบนี้ฝนตกด้วยครับ อืมไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาส่งให้ใครอ่ะโอ้โห เริ่มเกมมาก็เอาเลย อืมไม่หลุดเว้ย อืมบอทนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย มาแล้ว อือโอ้เบาเกิน อือโอ้โหชนคานอีก สวย กัปตันมาแล้วโอ้โหท่าเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้าคืออะไรเมื่อกี้ เฮ้ย กำแพง มันเป็นท่าของ ฝั่งศัตรูครับ เฮ้ยเฮ้ยเอาส่งกลับก่อนโอ้โหมึงส่งให้ใครอ่ะ เฮ้ย ส่งไป เอาวิ่งเลย โอ้ยยิงไม่ได้อีก อืมมงมาให้ได้ เออ โอเคสวยส่งไปให้กัปตันมาแล้วกัปตัน มึงหันไปทางไหนวะ โอ้โหเข้าเฉยมันเป็นท่าอะไรอ่ะคือส่งให้เพื่อนยิงเหรอมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอวะดูดิส่งไปให้เพื่อนแล้วก็ซัดเต็มข้อโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัปตันวิ่งเลย เอ้ากัปตันโดนหลอก เฮ้ย วัดมันยอดมนุษย์ชัดๆอย่างงี้ ส่งไป ได้เวลาแล้ว ได้เวลาของกัปตันกัปตัน เฮ้ย ไอตัวแมว เอาหลุดมาสวยๆเลยเต็มตีน เฮ้ยมันคือยิงโง่ทวานอมงไปนั่นแหละสวย โอ้โหกำแพงบาเรียกแล้วโอ้โอ้โทษโทษโทษไปไม่ได้ครับ เอาไปได้เฉยคืออะไรยังไง มันส่งยาวไม่ได้ใช่ไหมกำแพงนั้นอะ กัปตันกูวิ่งหนีบอลเฮ้ยเอา <laughs> ส่งบอลให้เขาเฉย มาแล้วมาแล้วส่งอืมส่งกลับไป โอ้โห โอ้โดนแยกโอ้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  คาถาน้ำแข็ง อืม อ๋อวิ่งเลยบอล โอ้โห หลุดเฉย โอ้ไม่เข้าอีก <laughs> กว่าจะได้แต่ละลูกนี่มันลำบากจริงเว้ยเฮ้ยได้เวลาของกัปตันแล้วคิดอะไรไม่ออกเรียกกัปตันอย่างเดียว ยิง โอ้ยิงวืดเตะลมอีสปอร์ต อืมกัปตัน คุณทำได้กัปตัน อือหือสองศูนย์เย็ดเค ยามากิ ซามูไรดู ฟิว <laughs> เกมแม่งมันว่ะ เฮ้ยเอาโอ้ โอ้โหมึงใช้สองรอบเลยเลย โอ้พอหนุ่มหมดแล้วนักเตะกู ขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า เออ สวยเพื่อนไปเว้ยเอาเลย โอ้แมงเอ้ยส่ง ส่ง ปั่นโค้งโค้งโอ้โห ไม่โค้งไม่อะไรเลยตรงขี่มีหม่งให้ใครนะพี่สวย ไปแล้ว เออสวย โอ้โหมึงยิงยากทวะ คือต้องยิงท่าไหนเนี่ย อือ เสียแม่งเลยเฮ้ย ได้ใบอะไรอ่ะโอ้ใบใบเหลืองใบเหลืองก็พอครับ โอ้มึงเปิดมาเลยเหรอ เออเออเออโอ้ เชี่ยเกือบเลี้ยงบอลเข้าประตูตัวเอง ไปเว้ยจังหวะนี้ โอ้ส่งไม่ทันเอาสวยกัปตันได้อยู่โอ้กัปตันโดนแล้วแย่งมันเข้าไว้โอ้คาถาลม ต้องพึ่งคาถาลมแล้วเออ มาครับคาถาลมยังไงมันก็เตะไม่เข้าดูดูดู เออเดี๋ยวดูเราส่งบอลนะ ฟิว เฮ้ย เชี่ย โอ้โหโห What ประตู ประตู ประตูยิงเข้า ไอ้เหี้ย มันยิง เรายิงมาตั้งแต่หน้าประตูเราอ่ะ ยิงมาเข้าประตูเขาอ่ะ ปฏิโท เหนือมนุษย์จริงๆเว้ยเฮ้ย อืม โชว์วิชาทอร์นาโด ไปกัปตัน ไปแล้ว ทอร์นาโดสี่คูณร้อย อืม โอ้ มันคือยิงช้าแท้วะ ซากเข้าไป เต็มที่ อือผมใส่ให้เต็มแรงมันยังไม่เข้าอีกอะ โอ้ประตูแม่งเกินไปว่ะ เดี๋ยวกัปตัน กัปตัน โอ้กัปตันยิงออก กับตัวหัวคัน บักซัด ส่งไปเพื่อน นั่นแหละ โอ้แม่งมันเว้ย อืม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  อืม มาอีกแล้ว บาเลีย ว้าวชนะเว้ย ครึ่งแรกครึ่งสองวะเนี่ย เฮ้ยครึ่งแรกเอามาครึ่งสองแล้ว นี่ไม่ให้ได้ใช้ฮึบ มา ส่งกลับมา เอ้ย สี่ศูนย์ยุก มาแล้วมาแล้ว เริ่มเซียนแล้วครับ อืม เข้าเข้าล็อกเข้าทาง เอ้ยอย่าอย่าอย่า อืมส่งให้ปีก อืมจะส่งให้ปีกขวาแม่งไปส่งให้ปีกไก่ กัปตัน ระยะสามพันหลา ไม่เอา ห้าศูนย์ เซียนจริงๆหลบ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 อืม โอ้โห บาเลียเชี่ยนี่อีกแล้ว โอ้ย รอก่อนพี่ชายไม่ไหวแล้ว มันจะผิวเกินไปก็เสียบแม่งเลยอืม อืมเอาเสียบอืมเอาเสียบโอเคกระชากมาแล้วกระชากมาแล้วกระชากหลบ ส่งไป คาถา หายตัวแฟน หายตัวมาหน้าโกสวยยิงโอ้ย ไม่มันไม่ยิงวะ มาแล้วเว้ยโอ้ยเว้ยเว้ยเว้ยบ่ได้ดอกอืมมันสิเกินไป อืม โอ้กูขึ้นมางึดทวะโอ้โอ้ เสียบเสียบอย่างเดียวเสียบขอเสียบหน่อยครับอืม ขอเสียบหน่อยอืมถึงไม่ใช่หมูปิ้งแต่ผมก็เสียบได้เฮ้ยบอล เจอคาถาลมกูสักหน่อยเว้ย นี่ คาถาเรียกลมมาแล้วอ้าว ยิงเลยตั้ม โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮียทีมญี่ปุ่นแม่งโคตรเกรียนอ่ะเรียกลมได้สามารถคุมฝนฟ้าอากาศเว้ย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  นี่ ส่งให้ใครอ่ะเอากำแพงบาเลียกำแพงเมืองจีนอ้าว สวยเลยงานนี้ เต็มตีนอู้หูเจ็ดศูนย์ใส่ยับไม่สนหน้าใคร เสียบเอา เสียบส่งไป ส่งไป เอ้ย เอามึงส่งให้ใครอ่ะโอ้โหประเทศไทยโอ้ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นโอ้ย มามามึงมามึงคิดว่ามึงเจ๋งมึงกับเขามา โอ้ ง้างแล้วเว้ยเนาะอืม เฮ้ย ส่งไปเพื่อน ไปเพื่อน รับบอลสวยๆ ดูดูดูคาถาลมแมนจังหวะนี้แหละ กูวิ่งข้ามประตูไปเลย คาถาลมอีกรอบนึง จังหวะนี้แหละ ต้องวิ่งข้ามประตู โอ้โห มันไม่ข้ามประตูไปได้วะ แม่งเอ้ย โอ้ กำแพงเมืองจีน เชี่ย เอา เสียบ สวย เฮ้ย ไม่ถึง เออเอาแล้วครับ โอ้โห ไม่ทัน เต็มตีน อู้แปดศูนย์ ฮู้ฮู้อีกกี่นาทีหมดเวลาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เสียบ เฮ้ย กูสับสนว่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ อ่าอย่าอย่าเสียบแม่งเลย เสียบแม่งเลย ไม่ให้ใช้ท่าด้วย โอ้กำแพงเมืองจีนอีกแล้ว เปิดเข้าไป โอ้ เปิดไม่ได้ ติดกำแพงเมืองจีน ออกด้วย ออกใครออกกูเหรอ เอามันติดกำแพงมันทำไมมันออกกูได้อ่ะ กูไม่เข้าใจ เฮ้ย แม่ อืม ผมไปแล้วเด้อ ผมไปแล้วครับ อืม ใครจะอยู่ไสผมไม่รู้ แต่ผมรู้แล้วแน่ ผมจะเอาสิบศูนย์ เต็มตีน โอ้ ง้างแล้วนะหึสักทีเถอะว่า อยากจ้างนักเตะทีมนี้มาเตะให้อบตบ้านผมจริงๆอ่าระยะพันหลา ใส่เลย อุ้มสิบศูนย์ดูดิฟุ่มเวียวเอ๊เหลือเชื่อเนาะ มีคนเก่งงี้ในโลกด้วยเหรอวะ หรือว่าผมควรไปเป็น โอ้โห ใบอะไรอ่ะ ใบเหลืองอ๋อหรือว่าผมควรไปเป็นโค้ชให้แมสซี่วะแหมเอาส่งมาเฉยเอาก็สวยสิงานนี้น้อง กระชากไป ไปแล้ว โอ้ ให้มึง โอ้โห มึงเปิดแรงเกินไปครับ เดี๋ยวกูขายออกจากทีมแม่งเลย ทีมอบตนาดีไม่ต้องการคุณต่อไปแล้ว อ้าวหลบสวยๆ หายตัว ไปแล้ว จังหวะนี้ อืม วิ่งเข้ากูไปเลย โอ้วิ่ง โอ้เข้าเฉย เกมบัดซบอะไรวะเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ยล้มล้มล้มป่วย โอ้ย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 โอ้มึงใช้อะไรนักหนาวะเฮียเนี่ยเจอคาถาลมกู อืมคาถาลมคาถาลม เตะไม่เข้าหรอก นี่ เตะไม่เข้าหรอกเฮ้ยโว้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  จีจีครับ ชนะ ไม่ใช่ยังไม่ได้ชนะ อ้าว หมดเวลา แม่เกมนี้มันต้องมี part ต่อไปแน่ๆเลยว่ะ สนุกขนาดนี้ ลองดูให้ครบทุกทีมครับ นี่ทีมวันนี้เราลองทีมอะไรบ้างวะ ทีมญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเรา save ไปก่อน สนุกนะครับ ใครที่อยากโหลดมาเล่นก็ลองโหลดมาเล่นได้นะจ๊ะ โหลด พี เอส ทู พี เอส วัน Emulator มาแล้วก็โหลดเกมมันมาเล่น ชื่อเกมมันอ่า Super Shot Soccer เออ แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาต่อ part หน้าดีกว่า เกมนี้แม่งต้องมีทั้งสอง part มันสนุกขนาดนี้ มันมีทั้งหมดโหมดแบบว่าแข่งบอลโลกแล้วก็ International League แล้วก็ International Cup เนี่ยซึ่งมันเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวก็มาดู part หน้ากันดีกว่า